สวัสดีครับพบกับผมเจมส์ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลีกาอัปเดตวันนี้มีประเด็นเรื่องของอิลคาย กุนโดกันมาพูดคุยกันนะครับมีข่าวลือออกมานะครับโดยนักข่าวตุรกีที่ชื่อว่าเบอร์ฮานชันเตซี่นะครับบอกว่าอิลคาย กุนโดกันนั้นไม่แฮปปี้ครับกับชีวิตการเล่นที่บาร์เซโลนาและอยากที่จะย้ายไปเล่นในตุรกีนะครับโดยมีการพูดข้อมูลเสริมว่ามีการพบเห็นกุนโดกันนั้นพูดคุยกับทีมบริหารของกาลาตาซารายนะครับข่าวนี้นะครับเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนก็แวบแรกนะครับที่เห็นข่าวนี้บอกได้เลยว่าเชื่อถือได้ยากมากๆครับเชื่อถือได้ยากมากๆจริงอยู่ว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ของกุนโดกันกับทางด้านบาร์เซโลนาเนี่ยผมมองว่า ยังไม่ใช่เวลาที่กุนโดกันจะคิดเปลี่ยนทีมนะครับทางด้านชานเตซี่นักข่าวตุรกีเนี่ยเขาอ้างคำพูดของกุนโดกันที่แสดงความหงุดหงิดแสดงความโมโหออกมานะครับแล้วก็มีการบ่นถึงเพื่อนร่วมทีมว่าควรจะแสดงความเกรี้ยวกราดมากกว่านี้นะครับหลังจากที่แพ้ในเกมใหญ่เกมสำคัญอย่างศึกเอลกลาซิโกตรงนี้แหละครับที่ทางด้านชานเตซี่หยิบจับมาเป็นประเด็นอย่างไรก็ตามนะครับความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าจากบทให้สัมภาษณ์ล่าสุดของกุนโดกันเองเนี่ยนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อตุรกีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาแฮปปี้นะครับกับชีวิตที่บาร์เซโลนาและกับสไตล์การเล่นนะครับกับการทำงานร่วมกับชาบีที่มีข่าวออกมาว่าเขาอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทางด้านกุนโดกันก็พูดชัดเจนเลยบอกว่าเขากับชาบีเนี่ย เข้ากันได้ดีมากและเขามาที่บาร์เซโลนาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าชาบีการเลือกบาร์เซโลนาเนี่ยมี2เหตุผลสำหรับกุนโดกันก็คือ1เป็นทีมที่เป็นทีมในฝันเขาอยากเล่นให้ทีมนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตและชาบีเมื่อได้คุยกับเขาแล้วคุณได้เห็นโปรเจกต์แล้วเนี่ยก็เกิดความรู้สึกสนใจสุดท้ายก็เลยเลือกย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาหลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับกุนโดกันก็ยังพูดถึงในแง่ที่ว่าคงจะไปคาดหวังจากชาบีแบบเต็ม 100% ไม่ได้ทั้งหมดต้องให้เวลาบ้างนะครับถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยมันยังแตกต่างกันนะครับก็คือเป๊ปเนี่ยมีประสบการณ์มาหลายปีส่วนชาบีเนี่ยคุมทีมจริงๆมาแค่5ปีและคุมทีมเล่นในเวทียุโรปแค่2ปีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นประสบการณ์มันต่างกันนะครับก็ต้องให้เวลาเพียงแต่ว่าในแนวทางระหว่างเป๊ปกับชาบีเนี่ยมันเหมือนกันกุนโดกันยืนยันอย่างนี้นะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ชี้ไปได้ว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อแน่และมีแนวโน้มที่จะต่อสัญญากับทีมออกไปอีก1ปีสัญญาฉบับปัจจุบันของกุนโดกันเนี่ยจะหมดลงในปี 2005 นะครับถ้าต่ออีก1ปีก็จะทำให้กุนโดกันนั้นอยู่ถึงปี 2026 หรือเล่นกับบาร์เซโลนาครบ 3 ปีซึ่งเจ้าตัวหวังว่าจะคว้าแชมป์รายการสำคัญให้สำเร็จครับ